หนูทะเลาะกันบ่อยมากจนแทบจะเลิกกันอยู่แล้ว แม่ก็บอกว่าไปหาผัวรวยๆสิ มันจะได้สบาย หรือไม่ก็ไปทำงานกลางคืนก็ได้ จะได้เกาะผู้ชายกิน ทุบข้าวของทำร้ายร่างกายตัวเองเพื่อให้เขาสนใจแต่เขาก็เงียบ
บอกรักชื่นชมเขาหน่อยได้ไหม ในหัวเราก็คิดแค่ว่า ไม่ได้
ฟ้าเป็นคนไม่โอเคกับแม่มากๆเลย หนูไม่อยากจะรับสายเลยอะ ฝืนที่จะรับโทรศัพท์แม่แล้วแม่ก็บอกว่าเมื่อไหร่จะกลับบ้าน เมื่อไหร่จะมีลูกอะ ไปหาผัวรวยๆสิ มันจะได้สบาย หรือไม่ก็ไปทำงานกลางคืนก็ได้ จะได้เกาะผู้ชายกิน ว่าแบบทำไมแม่ต้อง ฝังหัวหนูอย่างนี้ เมื่อวานนี้ Kru-Ngor ให้ทำหนูได้เห็นตัวเองแล้วก็ไปคุยกับตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่า พ่อกับแม่หนูไม่ได้เรียนหนังสือ เขาทำดีที่สุดในทรัพยากรของเขาแล้ว เราควรให้อภัยแม่ จริงๆแล้วเรารักแม่มากแล้วเราก็รู้ว่าแม่ก็รักเรา
เวลาที่เราเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยกับแม่เนี่ยเชื่อไหมพอเราไม่ชอบเขามันจะดึงเขามาอยู่ในเราเฉยเลยอะ แล้วการที่แม่บอกว่าทำไมไม่ไม่หาผัวเลยทำไมไม่ทำงานกลางคืนนั่นเขาพูดบนความรู้ของเขาว่าถ้าชีวิตจะดีอ๋อต้องทำงานกลางคืนนะมีผัวเลยนะเขารู้เท่านี้จริงๆนั่นคือคำว่าแม่รักหนูนะของผู้หญิงคนหนึ่งเท่าที่เขาทำได้จริงๆเนาะ แล้วกับคู่ครองของเราล่ะ
หนูทะเลาะกันบ่อยมากจนแทบจะเลิกกันอยู่แล้ว หนูทุบข้าวของทำร้ายร่างกายตัวเองเพื่อประชดประชันให้เขาสนใจแต่เขาก็เงียบ หนูเคยเป็นซึมเศร้ามาก่อน แล้วหนูก็ระเบิดทุกอย่างใส่เขา จนเขาก็ระเบิดกลับมา หนูเพิ่งรู้ว่าการที่เขาไม่กล้าแสดงออกเนี่ย เขาก็อึดอัดเหมือนกัน แล้วเมื่อตะกี้นี้ หนูไม่อยากเชื่อว่าหนูเป็นคู่สุดท้ายที่ยืนกอดกันอยู่ตรงนั้น เขาไม่เคยแสดงความรักเลยวันนี้หนูดีใจมากๆที่เขาได้พูดทุกอย่างออกมา ได้แสดงความรักจริงๆสักที มันเป็นวันที่หนูมีความสุขมาก
คือผมได้เรียนรู้เรื่องภาษารัก ภาษารักของผมมีแค่ข้อเดียวเลยคือ service ผมก็จะชอบพาเขาไป เรียนนู่นเรียนนี่ อยากให้เขาเก่งขึ้น แต่ภาษารักของเขาคือทั้ง ห้า ข้อเลย ซึ่งเราก็ไม่เคยตอบโจทย์ตรงนั้นเลย เราพยายามแล้ว เขาเคยบอกอยู่ว่า เออ ขอเดือนละครั้งได้ไหม บอกรักชื่นชมเขาหน่อยได้ไหม ในหัวเราก็คิดแค่ว่า ไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ถนัดเวลาเราโกรธเราจะเป็นคนที่เงียบ แต่เขาอยากจะเคลียร์เดี๋ยวนั้นเลย แล้วทุกครั้งที่โกรธมันจะไม่เคยจบดีเลย เพราะว่ามันเป็นคนละสไตล์กัน ไม่รู้มีอะไรในใจเหมือนกัน เขาก็พูดมาแล้วว่า แค่เดินไปกอดเขา เขาก็หายโกรธแล้ว แต่ไม่รู้ด้วยอะไรของเรา เรา อยู่เฉยๆแบบนั้น คุยกับตัวเองว่า เออ เดินไปกอดสิวะ แต่ก็ทำไม่ได้ หลังจากที่ได้พูดความในใจออกไปทั้งหมด แล้วก็คิดว่าจะพัฒนาตัวเองเพื่อเขามากขึ้น
และหนูก็จะ ควบคุมอารมณ์ตัวเอง ให้ตัวเองเป็นคนที่อารมณ์เย็นเข้าใจแล้วก็เอ่อรู้ว่าเขากลัวอะไร หรือเขาไม่รู้อะไรแบบนี้อะค่ะ
ชวนภรรยามาเรียนอ่ะไม่รักไม่พามาแน่ๆ คือเขาไม่อยากจะปล่อยมือกันอ่ะเขาเลยหาอะไรก็ได้ที่ทำให้เขาอ่ะยังเดินไปตลอดเส้นทางไปด้วยกันได้กอดในวันที่เรายังมีโอกาสได้กอดนะ